ผมว่าไม่หรอกปัญหานั้นน่าจะอยู่ที่ปลั๊กมากกว่า
อืม
คนที่เขาเข้ามาใหม่เขาไม่ชินกับเรา
ก็เห็นด้วยนะ
มีแต่ปัญหากับบาท
แต่เขาไม่ชินกับเราเขายังปรับตัวไม่ทันเวลามันแป๊บเดียว อายามิตอนแรกๆก็ไม่ดีนะตอนหลังๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
แต่ข้องใจทำไมอายามิมัน DPS มันต่ำอย่าง
ไม่หลังๆก็โอเคแล้ว กลางๆไม่ถึงกับต่ำมาก
ตอนแรกมันต่ำเลยไง
ผมเห็นเขาพยายามจะสร้างเลนนะเนี่ย
ก็ไม่อยากพักนะ พักหาคนนาน
เห็นตั้งรับอยู่มันคงใส่แล้วล่มไปแล้วมั้งสักพักก็เห็นอยู่คนเดียวแล้ว บอกมีอยู่3 คนละ ตอนนั้นนะที่ผมเห็น
อายามิมีดีอย่างเดียวครับไม่เครียด
อืม
อย่างเดียวจริงๆ เพราะผมเคยลงเบสฟ็อกตอนช่วงฟาร์มทีเอ็มของเขา ผมมี tank add friend ผมไปเยอะเลยนะ อายามิเข้ามาทีไรแท้งด่าอายามิทุกคนเลย
หนัก
DPS suck
DPS มัน ต่ำมากอะ
very lonely
อืม ต้องบอก position เขาเลย ต้องมานั่งคุยกับเขา
พี่ว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก แต่เกียร์มึง110อะ
เนี่ยเราข้องใจว่าที่สุด
เกียร์110มึงน่าจะอย่างน้อยถ้า280ด้วยขั้นต่ำ200ต้นๆทุเรศ
อยากได้แบ็คเก็ตเทิร์น7แต่ไม่ได้สักที
มันไอยามิมันเป็นคนที่ movement ดีนะ
Movement
การขยับอะ ถ้าไม่นับที่มันวิ่งตามต้นมานะ
แต่ก่อนผมก็ชอบวิ่งไปทั่วเวลาเล่นบาร์อะ มันดิ
มันวิ่งยิงได้
อืมตอนไททันอะ หนุกมาก ชอบลงเลยแต่ก็ไม่ค่อยจะผ่านนะแต่ก็ชอบลงนะ กว่าจะผ่านการูด้า3 วัน ไททัน4 วันเงี้ย
โอ้โหแต่ตามพี่เบน
ฝึกจน healer เราเทพอะไททันนะ
ที่ลงยังไงอะลงแบบเลทตัวเองเหรอหรือว่า
เลดครับ
อ๋อ ผมลงปะไอ้นี่เรื่อยๆอะ ลงแม่งจนกว่าจะผ่านอะเอาวะต้องมีสักรอบแล้ววะ ตาโหลเลยช่วงนั้น <laughs> คงไม่ผ่านเลย คือนับได้ว่าวันเนี้ย ชัวร์มากว่ามีตี้เล่นผ่านตีเดียวอะวันที่เราผ่าน ลงตั้งแต่8 โมงอะ แล้วคือพอเราผ่านประมาณบ่าย 3ใช่ไหม ไอใน FC อ่ะมันบอกวันเนี้ยมันลงตั้งแต่บ่ายเที่ยง แต่มันก็ไม่ผ่านบอกงั้นแปลว่าวันนี้ผมเจอคนผ่านตี้เดียว
พอไททันนี่ทำให้ healer เป็น new type กันเต็มเลย
<laughs> อืม แหม่